กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง FC ทุกท่าน มาหาไอเตียครับ คน ผัวผี ไอ้ผัวงูพี่น้องข่าวซาตึงๆหลายปีที่ผ่านมาครับมีโอกาสได้มาพบมาพ้อกัน นี่แหละครับ สภาพความเป็นอยู่บ่อยู่บ้านอยู่ซองพี่น้อง
อยู่ธรรมดานี่ล่ะบ่ได้อันนี้ดอกบ่ได้ยึดติดหยังหลาย
ครับ อยู่จังซี่แหละพี่น้อง
เอา
ความเป็นอยู่ของเพิ่นจะแต่ว่าให้เลขแม่นๆพี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาสัมผัสเพิ่น ก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มาครับพี่น้องนำอาจารย์แหล่พารวยมาครับ
ก็เป็นกระแมนอยู่
ครับ
งูมาอยู่น้ำอีหลี
งูมาอยู่นำอีหลีเอาเพิ่นเรื่องมาอยู่
ความเป็นมาของคำว่า หัวงูหรือเมียงูเนี่ย มาจากไหนวะครับ
ขึ้นไปหายตัวแล้ว เจ้าไปจัก
เดี๋ยวของไอ้ คำว่า พองูผัวงูหรือเมียงูเนี่ย จะยินแต่ข่าวซาข่าวเขาซามาพี่ ซามาว่า พี่เตี้ยเนี่ย
มันโดนแล้ว
บ่ครับ
มัน ผ่านมาจากปี10กว่าปี14 ปี 14 ปี 14 ปี
ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยบ่ครับ
ครับตั้งแต่ปี 2550
10 14 ปีย้อนหลังไปบ่พี่
14 ปีย้อนหลัง
อ๋อเป็นจั่งใดมาจั่งใดพี่
ไปไต่กบ
ครับ
ไปไต่กบ ไปก็พุ่นละ โอ้ย ว่าเป็นกิโลพุ่นละ
ครับ
ไปก็ ไต่กบธรรมดาคันคนบ่ไต่กบบ่ฮู้คันคนบ่เคยไต่
ครับ
ไฟมันสิส่องไปมันก็คือจั่งตากบนี่ล่ะ ก็ย่างลิ้วๆเข้าไปโลดก็จับเลย
อืม ครับ
ว่ามันกบอยู่ในขอนไม้เด้
ครับๆ
ยาว แนวมันไปปลายมันน้อยๆมันเป็นดำๆก็เลยจับ
อืม ครับ
จับกบก็ต้องจับแอวอะเนาะ
แม่นๆๆพี่แม่น
จับยกขึ้นมัน ยาวอาดลาดขึ้นโลด
อุ๊ยอะ
ปล่อยก็บ่กล้าปล่อยแล้วบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
<laughs> บัดนี้ ตอนจับนี่บ่นึกว่ากบ
นึกว่ากบ
ยกขึ้นมาบัดยาวอาลาดอยู่
ยาวปล่อยก็บ่กล้าปล่อยบัดนี้ก็เลยกำไว้
ครับ อือๆ
กำไว้ งู ที่แรกเขาว่านั่นเคยได้ยินแต่เขาว่างูตัวใหญ่ๆนี่เอาหางพันเอาหางเสียหางมันสิงอโค้งอย่าไปเสียจักอย่างข่อยพ้อมากับตาแล้ว
ครับๆ
กำคอก็แม่นดอกปล่อยก็บ่กล้าปล่อย
อืม
แต่ว่าช่วงคอช่วงตัวมันสิงอโค้งเป็นยางได้แหม
อื
พันแขนสองรอบนี่เต็ม
ม ปาดโธ่
พันโตอีกสามเที่ยหางยังยาวไว้พุ่นอยู่
ปาดโธ่ โอ้ยบ่ดอกคนขี้ลูกพี่น้อง
ย่าง มาฮอดครึ่งทางนั่นล่ะนะฮอดหน้าพอ แถวคึมแถวเนี่ย โอ้ก็สิเหลือเป็นครึ่งกิโลบ่ฮอดนี่
ครับ
ว่าสิปล่อยตายแล้วเด้นะหนักก็หนัก
อืม
เทิงกบเทิงเขียดเทิงรองเท้าบูท
แสดงว่าหากินกลางคืนนี่หมานว่าซั่นพี่
เทิงหม้อแบต ไปผู้เดียวน่ะมัน
อืม
ว่าสิปล่อยให้เพิ่นหัดตายเลยเก็บก็เก็บปวดร้าวไปเบิดหนักบ่มีหยังดอกมันหนัก
อ๋อ
มาฮอดบ้านก็โทรบอกน้องสาวบอกผู้ใดมาบอกมาซอยแนวออกบ่มีไผมาจักคน
ครับ
เขาเจ้าย้าน
เขาเจ้าย้าน
บ่แม่นเขาเจ้าย้านดอกเขาเจ้าบ่เชื่อ
อืม
มาแกะเทิงหลานเทิงแม่ป้าเทิงหยังพากันแกะออกแกะดึงจั่งใดก็บ่ออก
ครับ
ไว้มาดีก็ดีแล้วมาบ่ดีฆ่าถิ้มได้โลดแล้วเอาขันห้ามาคันปล่อยก็ปล่อยบ่ปล่อยเอาอีโต้สับโลด
อือๆ
ขันห้ามาวางปั๊บก็ค่อยคายออก
โอ้
ยาวอัดหลาดหั้นบ่กล้าปล่อยย้าน
ครับครับครับ
ก็เลยเอาใส่ไหไว้มีไหหน่วยหนึ่งไหมังกรหน่วยใหญ่พู้นล่ะ
ครับ โอ้แล้วคือไปนำคนขี้ลุกไปนำพี่น้อง
ไม้
FC ทุกท่าน
ก็เลยเอาลงไหไว้ก็คิดว่าตอนเช้ามาก็คือยังเคยบอกผู้ใหญ่บอกผู้หยังมาเบิ่งหั้นนะ
ครับ
เอาไม้หน้าแปดสองแผ่นยาวเป็นวาล่ะ
ครับ
ปิดปากไว้ อิฐบล็อกสี่ก้อน
โธ่
ทับไว้ ตอนเช้ามาหาย
อัยยะ
พ้อแต่ไห
อา ขนาดว่าเฮ็ดแน่นเฮ็ดหนาเด้อพี่เนาะ
อ้อบ่ก็บ่ได้สนใจหยังก็คิดว่าเป็นงูเป็นหยังธรรมดาหั้นนะ
ครับ
ก็ว่าคิดว่าเป็นงูเป็นหยังธรรมดาตอนเช้ามาก็บ่ได้ สนใจหยังเช้ามาก็ กินข้าวเช้าแล้วก็ไปหาใส่หมอง
อืม
หาปูหาปลา บ่ายสอง บ่ายสามโมงนี่ล่ะ
ครับ
บ่ายสามโมง น้อยโทรบอกแม่ป้าโทรบอกอีพ่ออีพ่อมาเบิ่งเด้อเพิ่นว่าเพิ่นจับได้แล้วเพิ่นว่า
โอ้
ก็ขับรถมาก็ปกติพุ่นล่ะแล้วขับรถมาเห็นแต่เขาเจ้าย่าง40-50คนตั้งแต่คูสาพู้นด้านเหนือพู้น
ครับ ครับ
ย่างมามีพระ7-8รูป อุ้มเรียงกันมา
โอ้โธ่
พ่อผม เพิ่นดิ้น
ครับ
หลุดซื่อๆนี่
โอ้โธ่ขนาดว่าคนหลายๆคนจับไว้
ก็เลื่อยมาก็มาพันผมมาพันผม
ครับ
พันก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว
อืม
ก็เลยลองปล่อยเบิ่ง บ่จับก็หัวพาดอยู่ไหล่อยู่หยังในบาด
บ่กัดบ่หยัง
บ่
โอ้โธ่
ความย้านมันมี
ครับ
คน แล้วเอา คันสิมาอยู่มาหยังก็ อยู่นี่ก่อน
ครับ
เอาใส่กรงไว้ไปยืมกรงหมู่มา
ครับ
บ่มีแนวใส่กรงเลี้ยงกระต่ายเอามาใส่ นั่นคือครั้งแรกที่ผมเบิ่งดวงให้เจ้าของ
ครับ
เบิ่งจั่งใด ก็ออกมาโตเก่า สิได้แต่งงานอีก2 มื้อพะนะว่าแล้วกูไปมักผู้ใดกูคือจั่งหาผู้มักบ่พ้อ
โอ้
ก็แต่งแม่นกับงูนี่ล่ะ
แต่งกับงูเลย
2 มื้อนี่จั่งใดก็พ้อก็บ่ตายล่ะ
ครับ
เพราะมันมีแต่ความอึดอย่างเดียวคิดพ้อเด็กน้อยคิดพ้อหยัง
อืม
มาบาด ก็แต่งกับงูล่ะ
ครับ
เราคนเราหยังมาก็คืออย่างเราแต่งกันนี่ล่ะ
นี่แหละผมข่าวตัวเนี้ยผมหลายปีละเคยได้ยินตัวได้ยินกับหูอยู่
ครับ
แต่ว่าบ่เคยได้มาดูกับตานะพี่น้อง FC ทุกท่านว่า ความเป็นจริงเนี่ยมันอยู่จั่งใดเพิ่นอยู่จั่งใดโตคนน่ะอยู่จั่งใดนะพี่น้องก็เลยได้มื้อนี้ได้มามีโอกาสมาสัมภาษณ์เพิ่น
ก็เลย
เห็น
ในสิ่งเหล่านี้ก็บ่ได้ให้ไปพูดนี่ดอก
ครับ
คือสิ่งที่เจ้าของเรียนจังของผมเรียนอันนี้นะของผมเนี่ยเสียไผเสียมันบ่
แม่นครับ
บังคับไผบ่ได้
ครับ
แต่ความเชื่อของผมมันมีมาโดนละ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็49
ครับ
ก็เรียนมาตั้งแต่ออกโรงเรียนพุ่นเนาะ บวชเณร
เกิดพ.ศ. 15บ่ครับ
เฮ้ย เกิดพ.ศ. 17
อืม
เกิดปีขานแหม
ครับครับ
เกิดปีขานวันอังคารเดือน10
อืมบัดนี้ว่าเขาว่าเขาซ่ากันว่าให้เลขแม่นๆงวดนี้ก็เลยสิมาขอโชคจากพี่เบิ่งว่ามันงวดเนี่ยมีแนวทางตัวใดแหน่
ตอนได้คันจำบ่ผิดว่าแต่งงานวันที่3 30มีนาคมเดือนมีนาวันที่31แต่งงาน
ครับ
เขาเจ้าก็มาขอเลขก็ว่าออกตัวใด ก็ออกอายุแตะก่อนตอนนั้นอายุ35
ครับครับ
เกิดพ.ศ.
ครับ
2517มันก็ออกตัวนั้นล่ะ
อืม งวดนี้นี่พอมีแนวทางให้ FC ทุกท่านฝากต้อนบ่ครับ
งวดนี้
ครับ
ให้เพิ่นไปแล้วตัวก็สิตัวเดียวกัน
อืม ตัวใดล่ะครับตัวใด
บ่ ได้ไปใบ้บ่ได้ไปหยังดอกให้เพิ่นแบบอันนั้นอันนี้
ครับ
คันมั่นใจในเจ้าของอ่ะ คือหน่อยที่ผมสิให้
ครับ
คันคือผมให้ผม ตัวเดียวโลด
100%
บ่มีฟิล
อืมตัวใดครับตัวใด
903
903พี่น้อง FC ทุกท่าน903อู้เลขงามบ่ครับ
เพราะว่าผมซื้อตั้งแต่เลขบน
ครับ
คันเลขล่างจับเลขวันเด้อวันพฤหัส
อืม
เลข4 49
ครับ
แต่เก้านี่บ่มั่นใจเพราะว่าเลขย่านผมยังมี
ข้างล่าง 49 ครับ
คำว่าเลขย่านผมไก่สิมามือเลขไก่สิออก จังมืออื่นเลขออกมือนี่เลขย่านสิมาเพราะว่ามันสิมีอีหยังจักอย่าง
ครับ
จังผมซื้อไว้29งวดที่แล้ว มาได้เต่าข้าม โอ้ย แม่นแล้วแม่ป้าบ่ถืกดอกลอตเตอรี่ซั่นดอกว่า
ครับ
คันมักซื้อหวยใต้ดินกันนั่นล่ะสามตัวนั่นล่ะ
อืม
82หมู่5ละเอาโลด
อืม
มาเบิด
เต็มตีนเลยงวดว่างั้น
ผมว่า
พี่น้อง FC ทุกท่าน
แต่ผมบ่ซื้อ
นะครับ
ผมบ่มักซื้อแบบว่าผมมักซื้อลอตเตอรี่
ครับ
คันแม่ป้านี่ผมก็บอก
อ๋อ งวดนี้903ข้างล่าง94ติ
ครับ
อ๋อเอาพี่น้องก็ฝาก ไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งก็ขอขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆที่เพิ่นให้โอ้
บ่ได้ไปจุดธูปจุดหยังแบบเขาเจ้าดอก
ครับ
คันมีความเชื่อมั่นเจ้าของก็ ใส่ตุ้มไปโลด
ครับ
นั่นคือผมเป็นคนจั่งซั้น
อืม เอาขอบครับ
โอ้ย ก็ว่าในรอบ จักปี14ปีหัวแต่ให้เลขสองเที่ยเด้
ครับครับ
ให้ที่ว่าแบบนี้
ครับครับ
ปีที่แล้วเดือนธันวา ก็ให้แบบนี้ล่ะ
ครับ แสดงว่าเป็น
บอกคือเขาเจ้ามาขอบ่เอานะเอาถือก็ถือเจ้าของก็ซื้อ
ครับ
แต่มันจับบ่ได้มันเป็นดวงต้นตระกูลให้ ครอบครัวให้นี่บ่ได้
ครับ
ให้หมู่ให้พวกให้นี่ได้
อืม
หมู่พวกผมอยู่ฝั่งลาวน่ะผมโอนให้30,000
ครับครับครับ
ถูก230,000แต่จับบ่ได้จักสลึงใช้บ่ได้จักสลึงเลย
อุ้ย พี่น้องขนลุกยาบๆเหลียวเห็น
จักสิเอาไปเฮ็ดหยังแหละ
เหลียวเห็นอันหนึ่งพี่น้อง FC ทุกท่านเดี๋ยวผมสินำพาทุกท่านแนมไปเบิ่ง
เก้า
พูดครับหัวบ่นอนเพิ่น มอง แอดเอ็นคนคิงลุกนี่ล่ะพี่น้องพูด
บ่มีหยังธรรมชาติ
อยู่กอไผ่พุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น
บ่ยึดติด โพนปลวกก็มี ก็พิจารณากัน
บ่เคยมาเข้ามาหา
อย่าไปโอ้ยถือกันเด้องวดนี้นั่นนั่นอย่าไปถือขอแค่ว่าลืมตาอ้าปากได้พอขอเพิ่นน่ะ
โอ้แม่นครับแม่นแม่นของเพิ่นว่า
เว้าพื้นผมแล้วผมบ่นี่ดอกผู้เพิ่นมาให้ก็มาให้
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีคร
จิตั
บ
อ่า